ยาธิราชแห่งราชวงศ์จักรี พุทธศักราช 2568 กรมการขนส่งทางบก ตรวจควันดำรถบรรทุกและรถโดยสารทั่วประเทศ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหา PM 2.5 จากภาคคมนาคมขนส่ง
ไฟป่าครั้งใหญ่ในเทศมณฑลลอสแองเจลิสยังคงขยายวงกว้างออกไป
จริงๆตอนเช้าอยู่จอดหน้า จอดก่อนถึงได้
ไม่ค่อยเห็นคนจอดนะ
ไปขึ้นมาจอด ตรงนั้นมันมีที่กั้น ถวายดวงตา พระแม่อุมานะคะ แล้วก็ทำบุญปกติเนาะ เดี๋ยวเราเดินมา ข้ามถนนมาที่ตลาดสีลม ต้องเว้นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยปึ๊บ สามี มาส่งทุกครั้งนะคะเพื่อนโน่นเห็นตึกกอซิลล่าไหม มันมีตึกกอซิลล่าอยู่ข้างบน มองไม่ค่อยเห็นเพื่อน รอสามี เช้าๆค่ะตอนนี้ยังไม่7 โมงนะคะรอไม่7 โมง ตรงนี้มีรถเมล์สาย77ค่ะ สามีมาแล้ว มีพระด้วย ปิ้งเจ้าอร่อย เจ้าเนื้ออร่อย เจ้าเนื้ออร่อยเจ้าเนื้ออร่อย อากาศเย็นค่ะวันนี้19 องศาเนาะ แล้วเดี๋ยวดูไอ้ของตักบาตรแป๊บ อันนี้เท่าไหร่คะ
25 บาทครับ
ค่ะ
ข้างในก็เป็นฝอยทองเลย
เอาฝอยทองหนึ่งค่ะ แล้วก็หมูหยองธรรมดาหนึ่ง
สาธุอารับพรด้วยกันจ้ะ โสขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุ วันโนสุขังพลังสุขกายสุขใจบุญรักษาทุกคนสุขภาพแข็งแรง
เอาไป คนเยอะเลย
น้ำเต้าหู้ไหมครับเข้มข้นอร่อยครับ น้ำเต้าหู้ไหมครับเข้มข้นอร่อยครับ
กินข้าวไหม
อะไรนะ
กินข้าวไหม
ยังไม่กินจ้ะ
ราดหน้าหมูทอดแกงกะหรี่ขนมไหมคะ มีโจ๊กปะ มีแต่ก๋วยจั๊บเหรอ เจ้านี้อร่อย
ขาหมู
กินเจ้านี้ก็ได้เดี๋ยวอีกแป๊บนึง
เป็นกับ
มันไม่อร่อย
อันนี้นะปกติกินนะ
ได้ อุ้ยอันนั้นมันเป็นเกมของ
เออครับ
เขา
ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นตลาด ซอยประชุมเนาะตลาดเก่า มี มัสยิดด้วย เดินเล่นๆไปค่ะเพื่อนๆก็คือซอยประชุมเนาะ ข้างในเป็นตลาดเก่า จะมีหลายอย่าง เป็นมัสยิด มีกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายตลาด ของทอด มีอ้อยคั้นสดค่ะ เช้าๆคนเยอะมากอันนี้เป็นโต๊ะ ซอยปู เอาสองถ้วยค่ะ
ขาปูแท้พี่20 50 บาทหยิบเลยครับ ลูกชก
ป้า
30 บาทครับ
เอานี่ไปชุดหนึ่งสองถ้วย
เนี่ย
อ่าฮะ
หนึ่งชุด
พี่แช่ตู้เย็นได้3 วันนะซื้อฝากได้นะของหายาก
ก็ไม่
สาคูพัทลุงของใต้ครับ
อ๋อมีปูเหล็ก ปูเหล็กน่ากินมาก
ก้อนข้างใน
อ๋อหมูนึ่ง นี่บอกหมูต้ม ต้มค่ะไอ้ต้มซุปของใครคะ
นี่ครับกินไม่รู้
มีเชอรี่ 500
ไม่มีเม็ดมันนุ่มมากินเข้าไปเลย
มีเชอรี่ 500
กินเข้าไปเลยมันนุ่มครับมันไม่ใช่เม็ดแข็ง ใบละ130คู่ละ250ไม่ใช่จีนนะอันนี้เป็นเคมี 350
อืม อันนี้โจ๊กหมู
สับปะรดภูแลครับพี่หวานเจี๊ยบเลยชิมดูได้ครับ
บอกแกยัง บอกแล้ว เนื้อดีมากเลย
5 ใบ 100ป่ะ
คะ
5 ใบ100ป่ะ
จ้า อร่อยมากเลยนะคะเชอรี่ก็ขายถูกพี่มาลดให้
เลือกให้พี่ เคยซื้ออยู่
ค่ะ อร่อย <laughs> จ้าเอากินเลยไหมคะ
อร่อยเอาอันนี้เลือกให้พี่หน่อย เอากินเลยสอง
ทยอยกินนะคะ
ทยอยกิน
อร่อยมากค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานไปซื้อของไทยมาได้กินลูกเดียวอีกสองลูกไม่ได้กิน มันเหมือนกับว่ามันไม่สุกสักทีอ่ะ
อ๋อ อ๋อเจ๊สวัสดีค่ะ
แล้ว
เอาอะไรดี
มาด้วยกันครับ
แล้วพอ แล้วพอผ่าแล้วก็
เชอรี่ไหมคะ เชอรี่ลดให้พี่ 230พี่จะ
เชอร์รี่ก็น่ากิน
อร่อยมากเลยนะ
มันกี่
ครึ่งโลค่ะ หนูขายอยู่250ที่พี่230ลดให้
เอาถุง มันไม่ค่อยมีใครกิน
เชอรี่นะคะ หวานกรอบนะคะ
มีพี่กินอยู่คนเดียว
จ้ะซื้อสดพี่เก็บไว้ได้
<laughs> เอาไว้รอบหน้าเนาะ
จ้าใส่ตู้เย็นไว้ได้เลย
เอ๊ะอันนี้เท่าไหร่นะ100 เดียว
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
ลดให้เจ๊ไป
อะโวคาโด
100 เดียว
เจ๊90
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวยืนอยู่ก็ลดไปเรื่อยๆลดไปเรื่อยๆคือไม่ต้องไปร้านอื่น
จ้า ค่ะพี่ จ้าหวานเจี๊ยบเลยค่ะ
ใส่ในกระเป๋าไหม
อ๋อใส่ในกระเป๋า
ผลไม้เยอะมากช่วงนี้ผลไม้เยอะ ร้านนี้เคยซื้อ กางเกงให้ลูกเนาะ ขาย เกี๊ยว ขาหมู ข้าวโพดเฉียนค่ะ ข้าวโพดข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวนะคะ
ก็คืออยู่ใกล้โรงแรมมาริออตนะคะ อันนี้ออกซอยพอดีนะคะเพื่อนๆมันทะลุกัน อันนี้เป็นโรงแรมมาริออต
ไม่ใช่เดี๋ยวเป็น